คนวันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนเข้าครัวอีกแล้วนะคะทุกคน สิ่งที่จะทำในวันนี้ก็คือ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นใส่ผักรวมจ้า ก่อนอื่นเราก็จะมาตำเครื่องแกงก่อนเด้อ เครื่องแกงที่มีก็คือพริกค่ะ กระเทียม หอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อยใส่ลงไปเลยนะตอนนี้เนี่ยค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาใส่นี่ด้วย ใส่ลงไปตรงนี้เลยปลากระป๋องเอาไปตำลงไปเลยปลากระป๋องใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ใช้ ยูเชฟ ใส่ลงไป บีมันแตก น้ำมันจะได้นัว วุ้นเส้น วุ้นเส้นของเราก็นี่ค่ะ วุ้นเส้นต้นไผ่ แต่เราชอบว่าเราต้องการ วุ้นเส้นแบบไหน ยี่ห้ออะไรตามที่เราต้องการได้เลย พอเราทำเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงณตอนนี้เลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป หนึ่งทัพพี ซอสฝาเขียว นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ นี่ ใส่รสดีลงไปด้วย รสดีลงไปเลยจ้าแค่นี้ คลุกเคล้าเครื่องแกงให้มันเข้ากัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปใส่ในเตาในหม้อที่เราเตรียมไว้นะคะ ต้มน้ำให้เดือด ไป เราไปทำกันเลยจ้ะ พอน้ำเดือดผุดๆแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นใบมะขามอ่อนแล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเลย เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลยจ้ะเมนูบ้านๆทำกินง่ายๆ หอมเลยนะตอนนี้ แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย นี่เลย แค่นี้ก็พอ วุ้นเส้นไม่ต้องเยอะ เน้นกินน้ำซุปมันอร่อย วุ้นเส้นก็เริ่มสุกแล้ว
ต่อไปหนูก็จะออก
เดือดผุดๆแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ผักเลยค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งนานะคะทุกคน ตัดใส่ลงไปเลย ล้างเรียบร้อยให้มันเรียบร้อยแล้วก็มาตัดใส่ กรอบมาก อ่อนมาก คนให้มันเข้ากัน ผักเริ่มสลดแล้วค่ะ ไม่ต้องให้มันสุกมากนะ ผักนี้มันจะไม่กรอบ มันจะไม่อร่อย เนี่ยมาชิมรสดู อร่อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย เรียบร้อย ก็ได้แล้วค่ะ เมนู แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นใส่ผัก ใครชื่นชอบเมนูนี้สามารถทำตามได้เลยนะคะ ง่ายมาก เป็นเมนูอาหารอีสานแบบธรรมดา ธรรมดา หาง่ายแล้วก็สะดวก ทำแป๊บเดียวก็ได้กิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่มากินนำกันเด้อ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นใส่ผัก อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะทุกคน คือแบบว่าน่ากินมากๆเลย มากินนำกันเด้อ แซ่บอีหลี ไม่ต้องปรุงเยอะแยะมากมาย ใส่ผงนัว ใส่รสดี น้ำปลา เกลือนิดหน่อย น้ำปลาร้าปรุงสุก ต้มใส่น้ำร้อน กินได้เลย อืม อร่อย ร้อน มีประโยชน์ทั้งนั้น มีแต่ผัก พืชสมุนไพร ผักบุ้งบำรุงสายตา ใบอ่อนของยอดมะขามก็เป็นยาระบาย ส่วนวุ้นเส้นก็เป็นแป้ง เป็นคาร์โบไฮเดรต ปลากระป๋องมีโอเมก้าสาม ทำให้เราฉลาด ใครชื่นชอบเมนูนี้ทำตามได้นะคะ ทำตั้งแต่ต้นจนจบ รับรองทำได้แน่นอน คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ